สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมมารีวิวนาฬิกา Citizen อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็นับว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสเปคตัวเรือนหน้าตานะครับ ราคานะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เป็นหนึ่งรุ่นที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ ตัวนี้จะใช้ชื่อรหัสรุ่น AW1526-89X นะครับ จะทำมาใน ค่อนข้างที่จะหลากหลายสีอยู่เหมือนกัน แต่วันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นในหน้าปัดสีเขียวนะครับ เข็มวินาทีสีเหลือง ผมบอกเลยเรือนนี้มันดูสวยมากนะครับ ก็บอกราคาก่อนได้เลยนะครับ ราคาเรือนนี้ราคาป้ายของเขานะครับอยู่ที่ 9,400 นะครับ จะว่าเป็นนาฬิกา Eco Drive หรือว่านาฬิกาพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย จัดว่าราคาไม่แพงเลยนะครับ บวกกับหน้าตาออกสปอร์ตแบบหรูขนาดนี้นะครับ คือจริงๆอ่ะนาฬิกาของทางแบรนด์ Citizen เนี่ย โดยส่วนใหญ่ถ้าเราจะเห็นเนาะ เราจะเห็นในแนวแบบคลาสสิก ในแนวที่แบบ แบบปรับเปลี่ยนยังไงก็จะดูคล้ายยังไงก็จะเป็น Citizen แต่ผมว่าเรือนนี้มันค่อนข้างที่จะออกแหวกแนวของทาง Citizen นิดหนึ่งนะครับ ดูแล้วมันเหมือนนาฬิกาหลากหลายยี่ห้อมารวมกันเหมือนกันนะครับ เรือนนี้ก็รู้สึกว่ามัน สะดุดตาผมมากๆเลย โดยเฉพาะหน้าปัดสีเขียวนะครับ กับการเล่นตำแหน่งขีดชั่วโมงต่างๆเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างใหญ่นะครับ ขีดเนี่ยถ้าเราสังเกตดูในส่วนของหน้าปัดนะครับ เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยบางทีมันมีความใกล้เคียงกับตำแหน่งขีดชั่วโมงเลยนะครับมันเลยทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันดูสปอร์ตดู diver แล้วก็ดูเวลาชัดไปหมดนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราพาไปเพื่อนๆไปดูในสเปคกันก่อนนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะมาใน case size 44.5 นะครับ ความหนามาเพียง 10.8 จำไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นนาฬิกา Eco Drive หรือนาฬิกาแสงอาทิตย์เนี่ย คือจุดได้เปรียบของเขาคือ ความบางนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เบานะครับ ตัวนี้น้ำหนักพร้อมใส่ยังไม่ตัดสายนะครับ อยู่ที่ 162 กรัมเท่านั้นเองนะครับ หูสายของเขาเนี่ยจะใช้เบอร์ 22 นะครับ lug to lug หรือว่าหูสายถึงหูสายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 51 มิลนะครับ ก็จัดว่าเป็น1เรือนนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะ เพื่อนๆน่าจะชอบอะนะครับ ผมเลยหยิบมานะครับ เรือนนี้จะทำมาในรูปแบบของกระจก crystal glass ธรรมดานะครับ ก็ยังไม่ใช่ sapphire นะครับ ตัวนี้จะเดินเครื่องมาด้วย caliber J810 นะครับ เป็น Eco Drive ที่เป็นรุ่นพัฒนาล่าสุดนะครับ การสำรองพลังงานสูงสุดแสงอาทิตย์นะ จะอยู่ที่ประมาณ 8 เดือนโดยประมาณ ก็หลายคนสอบถามแล้วก็สงสัยว่าในเมื่อสเปคบอกว่า 8 เดือนทำไมเราต้องหมั่นหยิบนาฬิกาเรือนนี้มาใส่บ่อยๆ คืออย่างนี้ครับ คือนาฬิกาที่เขาบอกว่าเป็นการสำรองพลังงาน 6 เดือนก็ตาม 5 เดือนก็ตามในแง่ของพลังงานแสงอาทิตย์นะผมบอกไว้เลยว่า มันทำได้ตามนั้นจริงครับ แต่นะครับ การที่เรามันจะรับแสงได้แบบต่อเนื่องไม่มีสะดุดหรือว่าทำงานได้ต่อเนื่องเนี่ย มันจำเป็นต้องเอานาฬิกาเรือนเนี้ยเรือนที่เป็นระบบแสงเนี่ยใช้งานต่อเนื่อง ก็ ก็เหมือนถ้าเราเปรียบเทียบกับในอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ หรือว่ารถยนต์อะไรก็ตามที่เขาบอกว่ามันมีอายุงานใช้งานเท่านี้เท่านี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้มันเลย หรือว่ามันแบบ คือแสงอาทิตย์อะมันทำงานด้วยแสงแต่เราไม่เอามันไปโดนแสงเลยอย่างเงี้ยมันก็เกิดการที่แบบบางทีเนี่ยแผงรับแสงเนี่ยมันอาจจะมีความเสื่อม หรือว่ามันอาจจะไม่รับแสงนะครับ อันนี้มันมีความเป็นไปได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอยู่ในที่มืดนานๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีสิทธิ์ทำให้ตัวแผงรับแสงเนี่ยมันเสียได้นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะ คือแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเขาเช็คแล้วเนี่ยเขาสำรองพลังงานจริงๆแหละสูงสุดอยู่ที่ 8 เดือนนะครับตามสเปคบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนรุ่นไหนก็ดูตามสเปคได้เลยนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือของพลังงานแสง Eco Drive Solar อะไรต่างๆเนี่ย สำคัญก็คือว่าเราต้องหมั่นออกมาใส่นิดนึง อย่างเรือนนี้ที่ผมหยิบมารีวิวเนี่ย แล้วก็ผมชอบหน้าตาประมาณนี้ คือมันเป็นนาฬิกา look ที่ ใครที่ต้องการแนวแบบ look ออกสปอร์ตหน่อยทำงานแบบกระฉับกระเฉงนิดนึงนะครับ ต้องการนาฬิกาที่ตัวเรือนเนี่ยกระทัดรัดแข็งแรงเนี่ย เพราะว่าเรือนเนี่ยเป็นหนึ่งเรือนที่น่าสนใจแล้วก็เหมาะกับการที่เราจะใส่ทุกวันด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ ผมพาไปดูในส่วนของตัวหน้าปัดกันก่อนนะครับ หน้าปัดเนี่ยเล่น detail ค่อนข้างจัดเลยนะครับสำหรับเรือนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งขีดชั่วโมงต่างๆ ที่ดูแล้วแบบเหมือนนาฬิกา diver เลยนะครับ แต่เรือนเนี้ยมันจะไม่ใช่เป็น diver นะครับก็กันน้ำของเขาก็อยู่ประมาณ 100 เมตรแหละนะครับ มันอาจจะไม่ใช่แบบ diver จัดๆนะ แต่หน้าตารูปทรงเนี่ยมันมา diver จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการ protect crown ต่างๆเนี่ยเหมือนเป็นนาฬิกาเม็ดเกลียวแต่ตัวนี้เป็นนาฬิกาเม็ดไม่เกลียวนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ การดึงออกมา 2 ตำแหน่งก็จะเป็นการให้เข็มนาทีนะครับ การกดเข้าไปก็เป็นการทำงานของเข็มต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องขึ้นลานผ่านมืออะไรต่างๆนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย คือใส่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เรือนนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันวันที่ในตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับ อาจจะมองไม่ชัดเท่าเข็มชั่วโมง หรือว่าขีดต่างๆนะ แต่ก็ยังพออ่านตำแหน่งวันที่ได้ง่ายอยู่นะครับ แล้วก็ในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในระบบ Eco Drive นะครับ อยู่ในตำแหน่ง 6 นาฬิกาเป็นโลโก้บอกไว้เลย นะครับ หน้าตาของเรือนนี้กับสีเขียวเนี่ยมันมาในรูปแบบของสีเขียวที่ผมว่าเป็นเขียวเหนียวซับอย่างแท้จริงเลยนะครับ ใครที่ชอบในแนวสีเขียวอะก็สีเขียวนี่แหละเป็นสีเขียวที่เขาชอบใส่กันรวมถึงตัวผมด้วยแหละ ผมก็ชอบสีเขียวแบบนี้นะครับ มันจะมีอีกสีเขียวหนึ่งที่มันจะอ่อนกว่านี้นิดนึงนะครับ เราจะเรียกว่าตัวนั้นเป็นสีเขียวฮักนะครับ หรือหยกนะครับ ก็เรือนนี้ก็จะมาพร้อมกับเข็มวินาทีที่ทำออกมาในรูปแบบของสีเหลืองนะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ ถ้าเกิดเรามองขึ้นมานิดนึงเนี่ย เราจะเห็นในส่วนของตัว chapter ring ต่างๆเนี่ย ก็จะมีการแบ่งขีดวินาทีไว้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ถ้าเป็นนาฬิกา Eco Drive เนี่ย การเดินตำแหน่งของวินาทีเนี่ย เขาจะเดินค่อนข้างตรงขีดมากๆนะครับ แล้วก็เราไล่ขึ้นมาในส่วนของตัวขอบ bezel กันบ้าง ขอบ bezel เนี่ยก็จะมี marker ให้หมดนะครับ เหมือนกับว่ามันสามารถจับเวลาได้ mark เวลาได้เหมือนนาฬิกา diver นะครับ แต่จริงๆแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะครับ ขอบ ต่างๆเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้นะครับมันจะเป็นชิ้นเดียวกับตัวเรือนเลยนะครับทำออกมาเพื่อให้มันดูเท่เท่านั้นนะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่ามันหมุนขอบไม่ได้นะครับคือราคามันมา 9,400 อ่ะยังไม่รวมส่วนลดผมว่าลดแล้วผมว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่แบบเป็นระบบพลังงานแสงอาทิตย์หน้าตาสปอร์ตที่ผมว่าราคาประหยัดที่สุดแล้วนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะในส่วนของตัวหน้าตานะแต่ถึงการฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการนาฬิกา Diver Watch หรือว่านาฬิกาที่หมุนขอบได้อะไรต่างๆนะครับผมว่าก็ทำออกมาได้ดีพอในกลางคืนหรือว่าเข้าในที่มืดเนี่ยการที่เขาทำแสง Lumibright มาในตำแหน่ง 12 3 6 12 เนี่ยกับตัวเข็มชั่วโมงเนี่ย แตกต่างจากสีอื่นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคือมันมีความต่างกันอย่างชัดเจนแล้วก็ในตอนกลางคืนเนี่ยค่อนข้างชัดมากๆนะครับ ไล่มาดูในตัวสายกันบ้างสายของเขาเนี่ยทำออกมาดีเลยทีเดียวดีเกินราคาตอนแรกมาผมนึกว่ามันเป็นสายสแตนเลสแบบตันนะอันนี้แอบตกใจว่ามันไม่น่าได้นะในราคานี้เนาะพอมาดูจริงๆแล้วก็เป็นสแตนเลสแบบพับนะครับเพราะว่า ในตัวสายต่างๆเนี่ยถ้าเรามองด้านข้างเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นในส่วนของตัวเส้นสายนะครับซึ่งก็ทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนตาเหมือนกันแล้วก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับ feeling ของตัวสายเนี่ยจะออกลื่นๆมันๆหน่อยนะครับเหมือนสายแบบราคาแพงๆหน่อยนะครับส่วนตัวเรือนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเน้นการปัดแบบเงาผสมด้านเล็กน้อยนะครับแต่ก็จะมีกลิ่นอายของความที่มันมีเล่นเงาเนี่ยเยอะนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวเรือนตัวสายนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดของเรือนนี้ก็คือตัวฝาหลังเนี่ยเป็นแบบฝาเกลียวตูดไม่ยื่น มันเลยทำให้นาฬิกาเรือนเนี่ยดูเป็นนาฬิกาลุกนาฬิกาดำน้ำที่มีความบางค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเรือนนี้ผมตัดสายออกไปแล้วนะครับที่ผมใส่เองเนี่ยอยู่5ข้อนะครับก็เวลามันอยู่บนข้อมือผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะใส่ได้นะถึงแม้ว่าคนข้อแขนเล็กยังไงก็ใส่ได้เพราะว่าอะไรเพราะหูสายถึงหูสายของเรือนเนี่ยมันค่อนข้างทำกระชับ กับตัวเรือนมากๆนะครับมันเลยทำให้นาฬิกาเรือนเนี้ย คนแขนเล็กก็อาจจะดูใส่แบบเป็นสปอร์ตไปเลยนะครับส่วนคนแขนใหญ่สำหรับเรือนนี้ผมว่าเหลือเฟือนะครับใส่สวยแน่นอนนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะผมว่าเรือนนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่ผมว่าน่าจะคุ้มราคาแล้วก็ใครที่กำลังมองหานาฬิกาใส่ประจำใส่ทุกวัน ระยะยาวๆเนี่ยผมบอกเลยว่า Eco Drive กับรุ่นนี้น่าสนใจนะ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวหน้าตาคือแบบโดดเด่นจริงๆนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่สงสัยในเรื่องพลังงานแสงหรือ Eco Drive ต่างๆการดูแลรักษายังไงเนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่ม QR Code ท้ายคลิปมาสอบถามเพิ่มเติมดูได้นะครับว่าผมใส่แบบนี้โอเคไหมหรือว่ายังไงนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราต้องอาจจะต้องเข้าใจในระบบของเขาด้วยนะครับว่ามันใช้งานยังไงและมันทำงานยังไงบ้างนะครับเพื่อที่เราจะสามารถจะใช้ของเรือนนี้ได้ต่อเนื่องมากๆนะครับ ใครที่แบบเคยใช้ Eco Drive แบบ ไม่เคยเปลี่ยนถ่านนะไม่เคยเปลี่ยนคาปาเนี่ย10 ปีเนี่ยผมว่ามีเยอะแยะมากคือเขาจะใส่เรือนเดียวเนี่ยยาวอันนี้เป็นหนึ่งเรือนที่เป็นหนึ่งระบบด้วยนะครับที่ดีนะครับแล้วก็ใช้ยาวๆได้เลยนะครับส่วนสำหรับใครที่มีนาฬิกาหลายๆเรือนนะครับเป็น10เรือนเกิน5เรือนขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะใช้เรือนนี้ ทุกวันอย่างเงี้ยย้ำเลยนะต้องทุกวันนะครับเอาแบบอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยเนี่ยต้องมีสัก 3-4 วันนะถึงจะคุ้มค่าแบตถึงจะอยู่ได้นานนะครับถ้าใครไม่ได้อยู่ในสเปคนี้หรือว่าประมาณนี้เนี่ยผมยังไม่แนะนำใน Eco Drive หรือระบบแสงอาทิตย์นะครับก็จะมีปัญหาภายหลังได้นะครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ